สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของเจี๊ยบเองนะคะ รถมือ2ฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ในนั้นจะมีคลิปรีวิวนะคะรถเป็นคันๆนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะสามารถไปชมรีวิวรถแต่ละคันได้เลยนะคะ สนใจคันไหนก็สอบถามทักกันมาได้นะคะ วันนี้นะคะไม่รอช้านะคะ โปรออกมาสดสดร้อนแรงเลยนะคะ เรียกว่าแคมเปญนะคะ แคมเปญนี้เรียกว่าดีสุดๆ และ คุ้มสำหรับลูกค้าสุดๆเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มนะคะกับแคมเปญนี้นะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ เจี๊ยบอยู่ที่ตี๋รถสวยนะคะ สาขารังสิตคลอง2ธัญบุรีนะคะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลูกค้านะคะที่จะเข้ามาชมรถนะคะ ก็แนะนำเส้นทางนะคะ ตั้งต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มุ่งหน้ามาทางเส้นรังสิตนครนายกนะคะ ให้สังเกตคลอง2นะคะ โชว์รูมของเราจะอยู่ติดกับตลาดพระรูปนะคะ ถ้ามาจากนครนายกนะคะ ก็ให้สังเกตสวนสนุกดรีมเวิลด์นะคะ ใครมาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรสอบถามเจี๊ยบที่เบอร์ 0843335000 ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะพามาชมนะคะรถ ต้องแจ้งแคมเปญกันนิดนึงนะคะ แคมเปญนี้นะคะออกมาสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า ลูกค้านะคะที่จะออกรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือกระบะนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ รับเงินฟรี 10,000 บาทนะคะ เรียกว่าถ้าออกคันนี้ไป ขออภัยทีรับเงินนะคะฟรี 20,000 บาทนะคะแหมจะลดราคาลดให้อีกแล้ว เรียกว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ สุดคุ้มมากๆเลย 20,000 นะคะ ที่สำคัญได้ลุ้นนะคะสร้อยคอทองคำอีก1เส้น เรียกว่ารับรถนะคะ 20,000 บาทและก็ได้นะคะ ฟรีสร้อยคอทองคำอีก1เส้นกันเลยทีเดียวเนาะเรียกว่าวันรับรถเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ รับประกันภัยภาษีพรบฟรีกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวพามาชมกันเลยนะคะ ว่ามีคันไหนได้บ้างนะคะ ที่ลูกค้านะคะรับเงินนะคะ 20,000 บาทไปเลยนะคะ ในวันรับรถเนาะของคุณลูกค้าเนี่ย ที่ไม่ติดเครดิตนะคะ ขอย้ำก่อนเลยเนาะที่ไม่ติดเครดิตนะคะ คันนี้นะคะ เปิดตัวด้วย Wildtrak สีส้มคันนี้นะคะ รถปีใหม่มากๆนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังตามหา Ford Ranger นะคะ 4 ประตูคันนี้นะคะ Wildtrak เป็นรถปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาขายเราอยู่ที่ 628,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ผ่อนค่างวดนะคะ คันนี้นะคะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเกียร์ออโต้นะคะ เรียกว่าขับขี่สะดวกสบายกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ขับได้แบบสบายๆเลยนะคะสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เป็นตัว Wildtrak นะคะ ปกติราคาป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ที่1ล้านต้นๆนะคะ แต่เราขายเพียงนะคะ 628,000 บาท และลูกค้าเนี่ยได้รับนะคะ โปรโมชั่นรับเงินฟรี 20,000 บาทนะคะ ในวันรับรถไปเลยสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ ลูกค้ามีรายได้ 24,000 บาทนะคะ สามารถเป็นเจ้าของ Wildtrak คันนี้ได้แล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ติดเครดิตนะคะ หรือจะไม่เคยผ่อนอะไรมาเลยนะคะ ขอเป็นพนักงานโรงงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ สามารถออก Wildtrak คันนี้รับเงินโปรโมชั่นนะคะ 20,000 บาทไปเลยง่าย ๆนะคะ ถ้าไม่ถึงก็ สามารถหาคนกู้ร่วมมาได้นะคะ คนกู้ร่วมก็ จะต้องเป็นนะคะ สามีภรรยากันนะคะ จะสมรสก็ได้หรือไม่สมรสก็ได้นะคะ หรือมีบุตรด้วยกันนะคะ และพ่อแม่นะคะ ลูกนะคะที่จะกู้ร่วมกันได้หรือจะเป็นพี่น้องนะคะ ก็ออกรถง่ายๆฟรีดาวน์ไปเลยเนาะ ส่วนคันถัดมานะคะ เป็นคันนี้ดีกว่า เชฟโคโลราโดนะคะ4ประตูคันนี้นะคะ แถมล้อแม็กเวลนะคะ สวยๆไปเลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 19 นะคะ เราขายอยู่ที่ 528,000 บาทนะคะสำหรับเชฟ 4 ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะสำหรับสายเชฟนะคะ แนะนำเลย คันนี้ก็ได้โปรโมชั่นรับเงินฟรีนะคะ 20,000 บาทเช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ก็รับเงินนะคะ 20,000 บาทไปเลย เรียกได้ว่าเที่ยวปีใหม่นะคะ ก็มีเงินสำรองไว้ในกระเป๋าแล้วเนาะ20,000 บาทนะคะ ที่สำคัญได้รุ้นสร้อยคอทองคำฟรีอีก1เส้นเนาะก็ลูกค้านะคะ เดือนที่แล้วยังจัดไม่ผ่านเลย ก็ได้ลุ้นและได้รับไปแล้วนะคะ ก็เดือนนี้มาดูกันว่าจะเป็นของใครกันบ้างเนาะ ให้ดูภายใน4ประตูคันนี้นิดนึง คันนี้รู้สึกจะไม่น้อยมากๆเลย ไม่หลักหมื่นนะคะ ให้ดูภายในนะคะ เป็นรถปีใหม่มากๆนะคะ อ๋อ ข้างในมืดนิดนึง ก็แจ้งให้ทราบนะคะ รถไม่แค่ 8,000 สำหรับ 4 ประตูคันนี้นะคะ ไม่เพียง 8,000 กิโลเมตรเท่านั้น เหมือนป้ายแดงเลยนะคะสำหรับเชฟ 4 ประตูตัวเตี้ย ใครที่สนใจนะคะ มีรายได้ 20,000 บาทนะคะ ถ้าไม่ถึงหาคนกู้ร่วมมานะคะ ก็ออกรถฟรีดาวน์ได้แล้วนะ วันนี้จะยุ่งกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถ จัดระเบียบใหม่นะคะ คันถัดมาหรือว่าใครจะเป็นสายวีโก้นะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กสีทองไปเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะวีโก้คันนี้ก็ได้รับเงิน 20,000 บาท เช่นเดียวกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตสำหรับลูกค้าที่ติดเครดิตนะคะเจี๊ยบแนะนำนะคะ ถ้าจะไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ ก็เป็นคนกู้ร่วมได้นะคะ หรือว่าลูกค้าเนี่ยไม่มีคนกู้ร่วมไม่มีคนซื้อแทนนะคะ ก็แนะนำมีงบดาวน์นะคะ อันนี้คือหลังไมค์ได้เลยนะคะ ออกได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะ แต่ว่าต้องเข้าเงื่อนไขนิดนึงนะคะ ก็โทรปรึกษาสอบถามกับเจี๊ยบได้เหมือนเดิมเลยนะคะ คันถัดมา หรือว่าจะเป็นสาย Isuzu นะคะ เป็นแบรนด์หลักและประหยัดน้ำมันมากเลย คันนี้คือเดิมๆหมดเลยนะคะ4ประตูคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ตามหา4ประตูคันนี้อยู่ เป็นรถปี 2016 นะคะ เป็น Highlander ยกสูง 1.9 ตัว Z DVD นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ 628,000 บาท ผ่อนค่างวดประมาณ 12,000 บาทนะคะ ลูกค้ามีรายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะคะ ก็เช่นเดิมเลยไม่ถึงก็หาคนกู้ร่วมมานะคะสำหรับ All New 4 ประตูคันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นไททันคันนี้นะคะ ผ่อนเบาๆเลย คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทนะคะ ก็วันรับรถรับพิเศษไปเลย 20,000 บาทนะคะ ง่ายๆ ได้ลุ้นสร้อยคอทองคำอีกด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2011 นะคะ แต่ว่าสภาพเนี่ยยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นรถปี 2011 นะคะไททันแคปคันนี้นะคะ เป็น 2.5 GLX นะคะ เราขายเพียง 328,000 บาท เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะผ่อนเพียง 7,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้ามีรายได้ 14,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของไททันคันนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ได้ลุ้นสร้อยคอทองคำได้รับเงินฟรีนะคะ 20,000 บาทในวันรับรถกันเลยทีเดียว หรือว่าจะเป็นโตโยต้ารีโวคันนี้นะคะ ตามหาเจ้าของอยู่เหมือนกันรีโวคันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ Smart Cab 2.4e นะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ ค่างวดจะอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะคะ ก็คันนี้ลูกค้ามีรายได้ 20,000 บาทนะคะ ไม่ติดเครดิต ก็ออกรถง่ายๆเลยนะคะ ผ่อนเพียง 10,000 บาทนะคะ และได้รับเงิน 20,000 บาทนะคะ ในวันรับรถนะคะ ฟรีๆง่ายๆกันไปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นนาวาร่าคันนี้นะคะ คันก่อนหน้านี้มาก็ลูกค้านี่เรียกว่าให้ความสนใจกันเยอะมากเลยสำหรับคาลิเบอร์คันนี้นะคะนาวาร่าแคป 2.5 SE Caliber ปี 2013 นะคะ คันนี้ก็ผ่อนเรียกว่าเบาๆ สบายๆเลย เพียง 7,000 บาทนะคะ เราขายอยู่ที่ 348,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็ลูกค้าเนี่ยมีรายได้ 14,000 บาท ก็เป็นเจ้าของ Navara Caliber คันนี้ได้แล้วนะคะ ปี 2013 ให้ดูนะคะ สภาพยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ รถของเราเนี่ยมีการรับประกันทุกคันนะคะว่ารถเนี่ยไม่เคยชนหนักมาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่แท้มานะคะ ถ้าลูกค้ารับรถไปนะคะ ตรวจเจอเรายินดีรับซื้อคืน 100% เลย เพราะว่าของเราเนี่ยระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ ฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าดูรถเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะได้รถย้อมแมวไปไหม เพราะว่าของเรานะคะ การันตีให้อยู่แล้ว ว่าลูกค้าเนี่ยได้รถที่สภาพดีได้รถเกรด A อย่างแน่นอนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะรถทุกคันนะคะ เรายังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์ระบบเกียร์เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเดินทางไปไหน 77 จังหวัดทั่วประเทศนะคะ ฉุกเฉินนะคะ 24 ชั่วโมง 1 ปีนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เพราะว่าเรา contact กับบริษัท W Smart นะคะ ให้ดูแลคุณลูกค้านะคะ 1 ปียาวๆกันไปเลยนะคะ ฉุกเฉินยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เหมือนมีช่างนั่งติดรถไปก็ว่าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันเลยนะคะ อ่ะ เมื่อกี้นาวาร่าคันนี้มา NP 300 กันบ้างดีกว่า คันนี้ให้ดูนะโหล้อแม็กนี่แบบพิเศษมากๆเลย คันนี้เป็นปี 2015 นะคะนาวาร่า NP 300 2.5 แคปนะคะ เป็นตัว V นะคะ เราขายอยู่ที่ 428,000 บาทนะคะ คันนี้ลูกค้ามีรายได้ 16,000 บาทนะคะ ก็เป็นเจ้าของนาวาร่าคันนี้ได้ง่าย ๆ เลยสำหรับผู้ที่ไม่ติดเครดิตนะคะ แต่ถ้าติดเครดิตก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ เป็นคนกู้ร่วมได้นะคะ ง่าย ๆ เลยออกรถฟรีดาวน์ หรือว่าเป็นอาชีพค้าขายที่รับเงินสดนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพไหนที่รับเป็นเงินสดเนี่ย เครดิตของลูกค้าเนี่ยจะต้องมีงบดาวน์นะคะ อยู่ที่ 10%ของราคารถนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่จะเพิ่มเติมนะคะ ไม่แน่ใจในอาชีพของตัวเองก็สามารถโทรสอบถามกับเจี๊ยบได้นะคะ เรื่องการจัดไฟแนนซ์เนาะของเราเนี่ยจองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ลูกค้าเนี่ยเตรียมเอกสารเข้ามานะคะ มายื่นจัดกันได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องรีรอนะคะ โปรโมชั่นนะคะ รับเงิน 20,000 บาทนะคะ และได้ลุ้นสร้อยคอทองคำฟรีอีกหนึ่งเส้นนะคะ อย่ารอช้านะคะ จะหมดเขตนะคะ อาทิตย์นี้แล้วนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ แคมเปญดีๆแบบนี้นะคะ เรียกว่าสุดคุ้มสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถในปีนี้ หรือปีหน้านะคะ ก็รีบมารับโปรโมชั่น 20,000 บาทกันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะคะ คันนี้เป็น Isuzu นะคะ หรือว่าลูกค้านะคะที่กำลังมองหา Isuzu คันนี้อยู่ คันนี้ก็ได้รับเงินนะคะ 20,000 บาทเหมือนกันนะคะ ให้ลูกค้านะคะเอาไปใช้จ่ายนะคะ ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ออกรถและได้รับเงินฟรี 20,000 บาทนะคะ ทุกรุ่นทุกคันไปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นรถไปใช้งานนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถหัวเดียวไปใช้งานเนาะ ไปค้าขายหรือว่าจะบรรทุกขายของขายอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเลยเนาะคันนี้ก็อยากแนะนำนะคะเป็นวีโก้นะคะ แต่ว่าคันนี้ติดแก๊สนะคะคันนี้ติดแก๊สให้พร้อมเลยสำหรับลูกค้าที่ มองหาในเรื่องของความประหยัดนะคะก็มีรองรับแก๊ส LPG ด้วยนะคะคันนี้เป็นรถปี 2013 นะคะ เราขายอยู่ที่ 258,000 บาทนะคะคันนี้ลูกค้ามีเงินเดือนแค่ 11,000 บาทนะคะก็สามารถเป็นเจ้าของวีโก้คันนี้เอาไปนะคะ เรียกว่าเอาไปใช้ทำมาหากินได้เลยนะคะ เอาไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจการค้าของลูกค้าเนาะและที่สำคัญเราแถมเงินให้ลูกค้าอีกนะคะ 20,000 บาทง่ายๆกันไปเลย หรือว่าจะเป็นอาวีโก้ลูกค้าที่กำลัง ตามหาวีโก้สีบรอนซ์ทองหรือว่าสีเทานะคะคันนี้พิเศษล้อทองให้เลยนะคะคันนี้ก็ได้รับ 20,000 เหมือนกันนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะได้รับโปรโมชั่นนะคะแคมเปญตอนนี้นะคะรับเงิน ฟรีนะคะ 20,000 บาททุกรุ่นทุกคันกันเลยทีเดียวนะคะ มีอะไร <laughs> วันนี้รู้สึกว่าจะ มาเร็วไปเร็วนิดนึงค่ะ ก็ ตอนนี้น่าจะหมดหน้าฝนแล้วนะคะก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะก็สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเนาะ กำลังมองหารถที่จะไว้ใช้นะคะในปีนี้หรือจะปีหน้านะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวรถเอาไว้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งวันนี้ไม่ได้พาไปดูรถเก๋งเลยเดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าเนาะจะพาทัวร์รถเก๋งนะคะ ก็วันนี้อยากฝากโปรโมชั่นนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะอยากจะออกรถในช่วงนี้นะคะรถของเราทุกรุ่นทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักอย่าง Isuzu นะคะ Toyota นะคะแบรนด์รองอย่าง Nissan นะคะหรือว่า Ford นะคะ Mazda นะคะของเราโปรโมชั่นนะคะแคมเปญออกมาใหม่นะคะรับเงินฟรีไปเลยนะคะ 20,000 บาท เราแจกให้ฟรีนะคะ 20,000 บาทแล้วเราแจกเงินเนี่ยรถของเราก็ยังรับประกันเหมือนเดิมนะคะว่ารถนะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาอย่างแน่นอนรถของเรานะคะคุณภาพเกรด A นะคะระบุในสัญญาอย่างชัดเจนให้คุณลูกค้ากันเลยนะคะและที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องกังวลเนาะว่ารับรถไปแล้วเกิดแอร์ไม่เย็นไดชาร์จไดสตาร์ทเสียขึ้นมานะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะว่าของเราเนี่ยฟรีค่าแรงค่าไหลให้คุณลูกค้าฉะนั้นนะคะโปรดีๆนะคะ 20,000 บาทในวันรับรถนะคะแถมได้สิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำอีกด้วยเนาะจองรถจากไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะอย่าลืมนะคะติดต่อเจี๊ยบนะคะใครที่สนใจนะคะโปรโมชั่นนี้นะคะรีบมาเลยนะคะเพราะว่าจะหมดเขตอาทิตย์นี้แล้วนะคะโปรดีๆแบบนี้นะคะใครมาก่อนได้ก่อนนะคะได้ลุ้นก่อนด้วยและก็ได้รับรถก่อนได้เงินก่อนนะคะใครมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะคะก็วันนี้นะคะสมควรแก่เวลาแล้วนะคะพาชมรถ ในเรื่องของกระบะไปแล้วเดี๋ยววันหน้าจะพามาชมของรถเก๋งกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวมีอะไรคอยติดตามแล้วกันอย่าลืมนะคะจะฝากกด ติดตามนะคะ ช่อง YouTube รถมือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ไม่แน่ใจหรือว่า จะโทรมาสอบถามกับเจี๊ยบก็เบอร์ที่ปักหมุดไว้ให้นี้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ